ด้านของทีมทนายความของอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะก็ขู่ที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีกับกรรมาธิการปปช.วิชามหาคุณถ้าเกิดว่าการแถลงปิดคดีถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ในวันพรุ่งนี้ มีการอ้างอิงถึงมติปปช.เรื่องการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ค่ะ ที่ปรึกษาทีมกฎหมายอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนายพิชิตชื่นบานบอกว่าถ้าหากการแถลงปิดคดีถอดถอนอดีตนายกยิ่งลักษณ์โดยกรรมการปปช.วิชามหาคุณในวันพรุ่งนี้มีการอ้างอิงถึงคดีโครงการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ทางทีมกฎหมายก็จะยื่นฟ้องร้องดำเนินคดีกับอาจารย์วิชาทันทีเพราะถือว่าไม่เป็นธรรมและเป็นการกลั่นแกล้งกันในทางการเมืองต่ออดีตนายกรัฐมนตรีนายพิชิตระบุด้วยว่าการอ้างอิงถึงคดี G2G ในวันปิดคดีถือว่าเป็นการชี้นำสนช.รวมทั้งสังคมให้หลงเข้าใจผิดว่าคดีของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และพวกมีความเกี่ยวข้องกับนางสาวยิ่งลักษณ์ และถ้าหากย้อนกลับไปในช่วงต้นของคดีทางปปช.ก็ไม่เคยมีการแจ้งข้อกล่าวหาในประเด็นการระบายข้าวแบบ G2G กับคุณยิ่งลักษณ์มาก่อนและเมื่อมีการชี้มูลความผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ทางปปช.ก็ไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องการระบายข้าวแบบ G2G แต่ใช้หลักการว่าคุณยิ่งลักษณ์ละเว้นไม่ระงับยับยั้งโครงการรับจำนำข้าวเท่านั้น และถ้าหากย้อนกลับไปในช่วง ขณะที่เลขาธิการปปช.สรรเสริญพลเจียกเคยยืนยันไว้ก่อนหน้านี้ว่ามติชี้มูลความผิดโครงการ G2G ไม่ถือว่าเป็นการสร้างแรงกดดันไปยังสนช.ต่อคดีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์เพราะคดีการระบายข้าวกับการถอดถอนเป็นคนละเรื่องกัน